สวัสดีครับ ผมเอง154 Car นะครับ วันนี้กำลังออกเดินทางไปดูรถลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวคลิปเนี้ยจะมา ถ่ายให้ดูกันนั่นแหละว่าบริการรับซื้อรถของเราเนี่ย เราวิ่งไปดูรถให้ที่บ้านลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เนาะ สะดวกไหม อะไรยังไง นะ งั้นเดี๋ยวเรา ไปดูด้วยกันเลยดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวขอชมรถหน่อยแล้วกันพี่ เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
อ๋อพ่น
ต้องไม่สังเกตหรอ
พ่นแต่ว่าติ๊กเกอร์ครบเลย
น่ากลัว อันนี้น่ากลัว ติ๊กเกอร์อันเนี้ยถ้าชนหนักจะไม่มี แต่เนี่ย อู่ที่ซ่อมเนี่ย
ใช่
แม่งทำมาแบบ ถ้าคนดูไม่เป็นนึกว่าซากนะ
ใช่
ถ้าคนดูไม่เป็นเขาคิดว่าเป็นซากรถนะคันเนี้ย
ทีแรกพี่ไม่เชื่อหรอกเจ้าแรกเขาซื้อให้แล้วบอกว่าพี่รถพี่ชนอ่ะ อยู่กับเราไม่เคยชนพี่ไม่มีชนเนี่ยพี่วันนั้นไปทำบุญมีเขาโดนตรงสเกิร์ตพี่นิดเดียวเองชนไง
โช คดีผมไม่ใช่เจ้าแรกมีคนมาบอกแล้ว
ใช่แล้วพี่มึงยังไม่เชื่ออ่ะเจ้าสองเมื่อวานมา พี่ยังคิดว่าเจ้าแรกแม่งโกหกเอาไว้จะกดราคาเราเปล่าวะเราก็ไม่เชื่อเพราะพี่ตั้ง200,000
กลับถึงร้านแล้วครับสุดท้ายสรุปว่าคันนี้เราไม่ซื้อ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ซื้อเลยนะ เพราะว่าร้านผมเนี่ยเวลาเราซื้อรถมาขายหน้าร้านเราจะรับประกันเรื่องตัวรถให้ว่าเราจะไม่ขายรถชน นะครับ คือทำสีมาบ้างนิดหน่อยโอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าชนหนักขนาดนี้เราไม่รับ แต่ว่า เราก็มีทีมงานเนาะ ทำเต็นท์รถที่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยที่เขารับรถประมาณนี้ได้ ก็ให้เขา ไปซื้อที่ลูกค้าให้นะครับก็คือเหมือนกับช่วยลูกค้าไปในตัวแหละว่าเฮ้ย ยังไงแล้วเนี่ยก็ ช่วยหาคนซื้อให้เขาประมาณนั้นนะครับแต่ก็น่าสงสารลูกค้านะเคสนี้เพราะว่าเขาซื้อรถบ้านมาเป็นรถญาติกันด้วย แถมชนขนาดนี้ไม่บอกกันเลยโอ้โคตรโหดขายแพงต่างหาก ก็เลย น่าสงสารนะครับก็เป็นอุทาหรณ์ไว้บางทีเราจะไปซื้อรถเนี่ยซื้อกับร้านที่ไว้ใจได้ดีกว่านะครับบางทีซื้อรถบ้านรถญาติเนี่ยด้วยความไว้ใจเจ็บหนักก็มี นะครับเพราะรถอย่างร้านผมเนี่ยเวลาจะซื้อมาขายเนี่ยเราก็ดูสภาพก่อนแล้วรถมีอะไรเสียหายเนี่ยเราก็ซ่อมให้แต่ถ้าไปซื้อรถบ้านเนี่ยเคยเจอนะครับ ขับออกจากบ้านลูกค้าแค่กิโลเดียวเกียร์พังมาแล้ว เคยเจอมาแล้ว ลูกค้าไม่รับผิดชอบอะไรเลย ไม่รับรถคืนด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ่ายให้ดูว่า เนี่ยมันมีเหมือนกันนะ เวลาเราไปดูแล้วไม่จบอ่ะมันมีได้มีเสียนะครับ มันไม่มีอะไรที่มัน 100% ทุกครั้งหรอก ธุรกิจนะครับ ก็โอเค ถ่ายให้เห็นเลยนะครับว่าเราบริการลูกค้าด้วยใจจริงๆ ไม่ว่ารถคุณจะสภาพไหนเราไปคุณขายไม่ขายเราก็ไม่ว่าอะไร นะครับ แต่เราก็ยินดีไปบริการให้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ